สวัสดีครับช่างต้อมเพชรบุรีนะครับวันนี้เราก็ สวัสดี เอฟ ซี นะครับคนไทยนะครับ เอฟ ซี สปป.ลาวนะครับ เอฟ ซี เวียดนามฟิลิปปินส์อินโดนีเซียนะครับมาเลสิงคโปร์ด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็ มาสอนตั้งข้อเหวี่ยงกันนะครับ ลูกค้าอยากทราบนะครับว่าข้อเหวี่ยงตั้งยังไงนะครับเวลาอัด เพิ่งซื้อเครื่องอัดมานะครับแล้วก็ จะตั้งให้ศูนย์มันตรงนะครับตั้งยังไงนะครับอันนี้ก็กำลังวางอยู่นะครับ เอาครับ เราก็มาดูวิธีการตั้งกันนะครับเราจะเริ่มเลยนะครับ ลูกค้านะครับก็ซื้อแท่นอัดมาอย่างที่บอกนะครับ ซื้อแบบไปแล้วนะครับ ตั้งศูนย์ไม่ได้นะครับอัดออกอัดเข้าได้ ตั้งศูนย์ไม่เป็นนะครับดูข้อเหวี่ยงนะครับตัวที่อัดมานะครับส่วนมากมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ดูเข็มนะครับมันจะหมุนรอบเลยนะครับอันนี้คือข้อเหวี่ยงที่ยังไม่ได้ศูนย์นะครับเห็นไหม อันนี้แค่อัดเข้าไปนะครับยังไม่ได้ศูนย์ก็จะเบี้ยวเบี้ยวแกว่งๆนี้แหละนะครับ ก็ใส่รถยังใช้ไม่ได้นะครับยังใช้ไม่ได้ นี่ อันนี้ก็เบี้ยวมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเคาะกันนะครับวันนี้จะโชว์ตั้งสองตัวนะครับ อ่ะ ตอนแรกโชว์ตั้งตัวเดียว อ่าเดี๋ยวลูกค้าหาว่าฟุกนะครับ อ่าวันนี้ก็ตั้งสองตัวเลย นะครับอ่ะอย่างแรกเลย ตามทฤษฎีแรงโน้มถ่วง ของโลกนะครับ อ่าอันนี้นะครับฝั่งนี้สูงฝั่งนี้ต่ำนะครับเคาะไม้เท่ากันนะครับ เลือกเคาะเอาก่อนหนึ่งข้างนะครับผมจะเคาะ ข้างนี้แล้วกัน นะครับ นี่เดี๋ยวเคาะให้ดูเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สามครั้งนะครับทองเหลืองผมหนักมาก นะครับยังเห็นแสงอยู่เห็นไหมอ่า เอาฝั่งนูนอ่ะลงมาเลยอืม อ่าห้าครั้งแล้วนะครับ โหลดโหลดให้มันเตี้ยลงมาเท่ากันนะครับ นี่ เห็นแสงนิดหน่อยเห็นไหมกลับฝั่ง นะครับ เห็นแสงนิดหน่อย นะครับอ่าเนี่ยฝั่งเนี้ยนะครับแสดงว่าฝั่งเนี้ยยังสูงอยู่นะครับนี่จะเคาะงี้ก็ได้ อ่าตามถนัดเลย ตามความเข้าใจเลยนะครับ แต่ว่าในโรงเรียนก็ไม่ค่อยมีสอนนะครับเพราะว่าประสบการณ์ผมเรียนจบมาก็ไม่มีสอนตั้งข้อเหวี่ยงซิ่งเหมือนกันนะครับ อันนี้ประสบการณ์ต้องหาเอานอกห้องเรียนนะครับอ่ะเราตั้งเสร็จแล้วนะครับ แล้วทีนี้ลองดูศูนย์ดูนะครับ ลองเช็คศูนย์ดู ว่าเป็นยังไงนะครับ จากเมื่อกี้นะครับ แกว่งมากเลยนะครับ ตอนนี้หมุนเริ่มนิ่งแล้วนะครับ เคาะไปยังไม่ถึงสิบทีนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เราก็ดูเข็มเลย อันนี้มาตั้งแบบมีเข็ม ปกติจะตั้งแบบไม่มีเข็ม ใช้สายตาดูนะครับ แต่ว่ามันก็นิ่งอะครับ แต่ว่าอันนี้เอาเข็มมาให้ดูนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ที่ยังไม่เคยดูนะครับ ว่าตั้งข้อเหวี่ยงตั้งยังไงนะครับ อ่ะฝั่งนี้ สูงนะครับ หมุนกลับก่อน ฝั่งนี้ต่ำนะ ถ้ามีเมจิกนะครับ ขีดไว้ปุ๊บ ฝั่งนี้ต่ำ ตรงข้ามมันก็ต้องสูง เดี๋ยวดูที่มือผมนะ เห็นไหม ตรงข้ามมันก็ต้องสูง ถ้าตรงนี้สูง ตรงข้ามมันก็ต้องต่ำนะครับ ไม่ยากตั้งข้อเหวี่ยงนะครับ อ่า อันนี้ตามความเข้าใจก่อน เราก็ดูแสงก่อนว่าได้ยังนะครับ สังเกตไหมว่าข้างนี้สนิท อีกข้างหนึ่งยังยังมีแสงลอดอยู่นะครับ แสดงว่านะครับ มันยังไม่เท่ากัน อืมเคาะลงอีกหนึ่งทีนะครับ แล้วลองวัดดู อ่า ทีนี้เคาะเยอะไปเห็นไหม ตรงเนี้ยนะครับ ฝั่งเนี้ยเลยกลายเป็นสูง ฝั่งนี้เลยกลายเป็นต่ำนะครับ เคาะกลับหน่อยนะครับ เอาครึ่งเดียวของที่เคาะเมื่อกี้นี่นะครับ อ่า เราก็กำหนดมือเราเอานะครับ ว่าใช้การเคาะประมาณเท่าไหร่นะครับ อาจจะทีแรกนะอาจจะง้างไกลนะ ง้างไกล อ่า ทีนี้เอาเข้ามาครึ่งหนึ่งอ่ะ แล้วก็เคาะนะครับ มันก็จะเบากว่าเดิมครึ่งหนึ่งอ่า อันนี้ก็เป็นหลักการที่คิดขึ้นเองเมื่อกี้นี่เลยนะครับ <laughs> ไม่มีตำรานะครับ ทำแล้วนิ่งใช้งานได้นะครับ จบเลยนะครับ ดูดิ เคาะเล่นๆไปสองที เห็นเข็มหรือยังครับ เห็นไหม เดี๋ยวถ้ายังไม่ชัดเดี๋ยวซูมให้ดูครับ อันนี้สำหรับมือใหม่นะ ที่ยังไม่เข้าใจในการตั้งศูนย์นะครับ สำหรับมืออาชีพก็กดข้ามได้เลยครับ ไปชมคลิปต่อไปนะครับ นี่นะครับ อันนี้เคาะเล่นๆไปสองทีนะครับ ตั้งตรงปลายด้วยนะครับ ถ้าตั้งตรงโคนจะนิ่งกว่านี้นะครับ อ่ะ อย่างที่เขาตั้งกันตรงโคนนะครับ ปุ๊บ ประมาณนี้นะครับ เอาใกล้ๆโคนเลยนะครับ ตรงโคนเนี่ยจะนิ่งมาก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันอยู่ใกล้ลูกปืนนะ มันอยู่ใกล้ center ลูกปืน มันเหมือนกับว่าวางไว้สองข้างนะครับ วางไว้สองข้างแบบเนี้ย แล้วก็หมุนมันอะนะครับ มันจะไม่ค่อยสะบัดหรอก ที่สะบัดจะสะบัดอยู่ตรงปลายนะครับ ตรงที่ยิ่งยาวอะยิ่งสะบัดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูตรงโคน ปรากฏว่าเข็มไม่กระดิกเลยครับท่านนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเข็มเข้ามาใหม่นะ เข็มไม่ได้เสียนะ เข็มใช้ได้เห็นไหมครับ เนี่ยใช้ได้นะครับ อ่ะ เอาเข็มเข้ามาปุ๊บ อ่ะ นะครับ นะครับ เข็มนี้นิ่งเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเข้ามาใหม่ ปึ๊บเมื่อกี้มันกลับออกไปนะครับ อ่ะนี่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  นี่นี่ เห็นหรือยังครับ ว่า นิ่งมากเลยนะครับข้อเหวี่ยงเนี่ยนิ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแต่จริงๆแล้วผมต้องตั้งประมาณนี้ นะครับต้องตั้งประมาณ ปลายๆนะถึงจะชัวร์ นะครับเนี่ยเนี่ยนะแค่แตะเข็มก็กระดิกแล้วเห็นไหม ก็อันนี้แหละครับชัวร์ที่สุดแล้วนะครับ นี่ครับ กระดิกอยู่ประมาณเนี้ย นะไม่ถึงหนึ่งช่องเข็มตัวในนะไม่กระดิกเลยนะครับผมจะหมุนเร็วๆให้ดู นี่นะครับ อันนี้หมุนแบบว่าแท่นเทินสะบัดหมดเลยนะนะครับหมุนเร็วมาก นะครับ อ่าแต่จริงๆก็หมุนดูก็หมุนดูแค่นี้ก็พอละนะครับ แต่อันนี้ยังไม่ได้นะอันนี้ผมแค่เคาะเล่นๆไป สองครั้งเฉยๆ ต่อไปนะครับเช็คขวาแล้วนะครับเช็คซ้ายต่อ ข้างซ้ายก็ขยับเข้ามาหน่อยนะครับ อ่านี้นะครับ ขยับเข้ามา ปึ๊บ นี่แค่จับข้อเหวี่ยงเข็มก็กระดิกแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้มันถอยหลัง นะครับ เดี๋ยวต้องหาอะไรยันไว้ก่อน เพราะว่าผมขยับขึ้นมาตั้งบนแท่นในนี่เลยนะครับบนแท่นในนี่เลย นะครับ นี่ข้างซ้ายนะครับ อ่าขยับเข้ามาอีก นี่ครับ เห็นยังครับ กระดิกอยู่นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวซูมดูใกล้ นี่ นี่นะครับอันนี้ข้อเหวี่ยงผมยกซ้ายขวาได้นะครับเพราะว่าผมตั้งบนลูกปืนเลยนะครับไม่ได้ตั้งบนแขนข้อเหวี่ยง เนี่ยกระดิกอยู่นิดนึง เห็นไหม ไหวเอ็นอยู่หน่อยนึงอันนี้ข้างซ้ายค่อนข้างนิ่งแล้วเพื่อนๆนะครับ อ่ะก็มาดูข้างคลัตช์ต่อครับอันนี้ข้างซ้ายนะ นี่ใส่ไปนะครับเดี๋ยวดูออกนะเข็มมันทำงานอยู่เห็นไหม อ่ามาดูข้างคลัตช์ต่อนะครับ ข้างคลัตช์ขยับออกเหมือนเดิมนะครับ เราต้องเช็คปลายปลายมันเลย นะครับเราจะมาเช็คตรงโคนไม่ได้นะครับ เช็คตรงโคนแล้วมันนิ่งมากเลยนะครับ เดี๋ยวลูกค้าไปใช้แล้วไม่นิ่งยุ่งอีกนะครับ เราต้องเช็คตรงปลายเลยนะครับเพราะว่าเผื่อแรงสะบัดของมันด้วยนะครับรอบตรงสูง ปลายมันจะได้ไม่ขาดกันนะครับอ่ะนี่ เช็คตรงปลายนะครับ เห็นชัดไหม ดูกระดกขึ้นไปดิ ช่องหนึ่ง นะครับอ่าช่องหนึ่ง นี่เห็นชัดๆเลย นะครับ ต่อไปเราก็ดูเลย นี่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเอาเมจิกมาขีดให้ดูกันนะครับได้เห็นชัดๆ อันนี้ก็เป็นสูตรที่ผมตั้งนะครับคิดค้นมาเองไม่มีใครบอกนะครับ เพราะว่าวิชาพวกนี้เขาจะห่วงกันมากนะครับ ห่วงยิ่งกว่าวิชาการทำน้ำมันพายอีกนะครับไอวิชาตั้งข้อเหวี่ยงเนี่ยนะครับ ไม่ค่อยมีใครบอกเลยนะครับซีกันแค่ไหนก็ยังไม่บอกเลย นะครับให้ไปลองเองทำเองนะครับ ลองอยู่สิบปีนะครับรู้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับผมก็มาบอกเพื่อนๆนะครับนี่ ตรงนี้ ที่เรามาร์กไว้นะครับ ปุ๊บ สูงนะครับเดี๋ยวหมุนผ่านตรงนี้เข็มจะกระดิกลง อ่าเห็นไหมเข็มกระดิกลง ปุ๊บตรงข้ามสูงก็เป็นต่ำนะครับอันนี้ไม่ได้สอนเล่นไฮโลสูงกลางต่ำนะครับหกสี่เอี่ยวไม่ใช่นะครับเป็นการตั้งข้อเหวี่ยงนะครับอันนี้เราก็ทำบวกไว้บวกนี่คือต่ำนะครับ ต่ำเข็มลง หมุนไปมาถึงลบสูง อ่าบวกลง หมุนไปถึงลบเข็มสูงเห็นไหม เวลาดูเกมมันก็จะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอยู่อย่างเงี้ยแหละ นะครับเราก็รู้แล้วว่าตรงเนี้ยต่ำ หมุนขึ้นไปตรงเนี้ยสูงอ่า ทีนี้เราก็มาดูดินะครับ อ่าตรงลบสูงตรงบวกต่ำนะครับ เราก็ดูตรงสูงเลย มันมาตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม มาข้างหลังใช่ไหมนี่แสดงว่าตูดมันหุบเวลาอัดตูดมันหุบนะครับวิธีอ้าตูดออกนะครับง่ายๆดูกัน นะครับ นี่เล็งเลยนะครับ เส้นที่ขีดไว้ตรงนี้ มันสูงนะครับนี่ใส่เข้าไป อย่างนี้นะครับ แล้วก็เคาะ เอียงซ้ายประมาณห้าองศาอ่าเอียงขวานะครับประมาณห้าองศามันจะถีบฝั่งคลัตช์ออกนะครับถ้าเอียงซ้ายนะครับมันจะถีบฝั่ง ซ้ายออกนะครับเห็นชัดไหมครับเดี๋ยว อันนี้ค่อนข้างลึกซึ้งนะครับ ดูนะครับ ปั้งเคาะไปแล้วนะครับนี่ทีเดียว ลองก่อนเบาๆนะครับอย่าไปเคาะแรงเดี๋ยวหาศูนย์ไม่เจอนะครับ อ่ะทีนี้มาดูเข็มนะครับหลังจากที่เราเคาะแล้วเป็นไง อ้าวดีกว่าเก่าไหมดีกว่าเก่าหรือเปล่าครับ ดีกว่าเก่านะ จากช่องหนึ่งนะครับ ก็คือจากช่องนี้ ถึงช่องนี้ที่มันเบี้ยวอยู่นะครับ พอเราเคาะไปทีเดียวเราถ่างตูดมันทีเดียวมันวิ่งเหลือครึ่งช่องแล้วนะครับแสดงว่ามันดีกว่าเดิมนะครับอ่าเนี่ยเห็นไหมเหลือครึ่งช่องแล้วเข็มในไม่กระดิกแล้วนะครับทีนี้ถ้าเราจะเอาให้มันนิ่งเลยเนี่ยมันได้ไหมมันก็ได้ครับเราก็ดูใหม่เลยนะครับ ว่าตรงไหนขึ้นนะครับตรงนี้ขึ้นอ่าตรงนี้นะครับ สูงนะครับอ่าตรงบวกเนี่ยสูงหันมาดูทางลบบ้างนะครับอ่าทางลบเนี่ยต่ำนะครับทางนี้ต่ำแสดงว่าเมื่อกี้เราถ่างเยอะเกินใช่ไหมเราถ่างไปเนี่ยจากตรงเนี้ยสูงกลายเป็นต่ำไปแล้วนะครับทีนี้วิธีเอากลับนะครับก็ง่ายๆนี่จับอย่างนี้นะครับนี่เลยนะครับอันนี้ทฤษฎีผมนะผมบอกก่อนเลยนะครับอ่าคนอื่นอาจจะไม่ได้ทำแบบนี้นะครับอันนี้ผมสอนสำหรับคนที่ซื้อเครื่องมือมาใหม่ๆแล้วทำไม่เป็นนะครับอยากจะตั้งให้มันนิ่งเลยนะครับอ่าอันนี้ครับเมื่อกี้เราเคาะไปอ่าจากครึ่งเดียวกลายเป็นเกือบช่องอีกแล้วนะครับแสดงว่าเราเคาะแรงไปนะครับอ่าทีนี้เราก็ดูใหม่นะครับอ่ะตรงนี้นะครับสูงนะครับสูงนะครับเราถ่างออกเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าถ่างให้เบากว่าเดิมทีนี้นะครับเวลาถ่างมันจะออกเยอะมากเลยนะครับเพราะตรงนี้มันไม่มีสลักอ่านี่ครับเคาะไปเบาๆหนึ่งครั้งอ่าเคาะไปแล้วนะครับก็มาดูนะครับอ่าเห็นไหมนะครับก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับเหลืออยู่ประมาณถ้ามองด้วยตานี่มันมันนิ่งมากเลยนะครับอ่านิ่งมากๆเลยนะครับก็มองด้วยเข็มนะครับก็กระดิกอยู่นะครับแค่แบบนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับเห็นไหมตัวในเนี่ยไม่กระดิกเลยนะครับนิ่งมากนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองย้ายมาตั้งตรงกลางดูที่มันแกว่งเนี่ยที่มันกระเด้งเนี่ยเพราะว่าปลายมันแกว่งนะครับมันไม่มีอะไรประคองถ้าเป็นของเดิมโรงงานเนี่ยเขาจะมีฝาคลัตช์ลูกปืนประคองนะครับข้างขวาทำไมถึงประคองเพราะมันยาวนะครับมันก็ต้องประคองนะครับมันยาวแล้วมันจะแกว่งนะครับเพราะว่าถ้าไม่ประคองเนี่ยมันก็จะสะบัดอย่างนี้แหละนะครับ อ่ะ มาดูนะครับตั้งตรงกลางกันบ้างนะครับ เห็นไหมตรงกลางอะแทบไม่กระดิกเลย นะครับ เนี่ยก็โอเคแล้วนะครับตัวนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ หนึ่งตัวนะครับ อ่าลองฝั่งซ้ายใหม่นะครับ นี่ครับฝั่งซ้ายนะครับ นิ่งมากนะครับ อ่าดูเกนะครับเกใช้ได้นะครับนี่เห็นไหม ตัวที่หนึ่งผ่านไปนะครับ ตัวที่สองนะครับนี่ตัวที่สอง ตัวที่สอง เพิ่งอัดมาเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ใช้ไม่ได้เลยนะครับ ตัวที่สองก็เบี้ยวเยอะนะครับเพิ่งอัดมาอ่ะตั้งเหมือนกันนะครับ สองตัวไปเลยวันนี้นะครับก่อนส่งลูกค้านะครับ เคาะให้นิ่งนะครับนิ่งแน่นเนียนนะครับ เคาะขนาดนี้นะครับยังไม่ค่อยจะไปเลยเขาอย่างมันมันแน่นนะครับ ห่วงมันค่อนข้างจะดีนะครับแต่ถ้าเคาะเบาๆเป้ง แล้วบิดเลยเนี่ย อันนั้นนะครับใส่ในรถรอบสูงไม่ต้องห่วงครับ บิดกระจายแน่นอนนะครับ อ่านี่ครับ เคาะไปไม่กี่ทีครับ นิ่งเลยนะครับ เห็นไหม ดูเข็มครับ ถ้าบอกด้วยตามันนิ่งก็ไม่อยากจะเชื่อ แต่ถ้าดูด้วยเข็มแล้วมันเนี่ยครับ มันนิ่งจริงๆนะครับ หมุนแบบ ปล่อยมือเลยอ่ะ นี่ครับ ข้างขวาได้แล้วนะครับข้างขวาได้แล้ว ตัวนี้ตั้งง่ายไหมนะครับ ตั้งง่ายเพราะว่าตอนอัดมาผมอัดมา เบี้ยวน้อยนะครับเล็งเล็งตัวแรกไงตัวสองอัดอัดมาเบี้ยวเยอะนะครับดูในคลิปก็จะรู้นะครับ นี่ข้างซ้ายนะครับ ข้างซ้ายนี่ก็ยังเด้งอยู่หน่อยหนึ่งเห็นไหม เด้งอยู่นะครับ ก็หาอย่างที่ผมบอกนี่แหละนะครับ ข้างไหนมันเด้งนะครับมันจะขึ้นบอกนะครับ อ่าลงก่อนขึ้นนะครับเนี่ยช่วงเนี้ย ช่วงเนี้ยก็เด้งขีดไว้ มันสูงไง ข้างเนี้ยต่ำนะครับ เราก็ไม่ยากนะครับเอาข้างต่ำลง อ่าข้างสูงลงนะครับเคาะเคาะข้างต่ำเลย นะครับ อ่ะ เราจะถ่างข้างต่ำออกก็ได้เคาะข้างสูงลงก็ได้นะครับได้ทั้งคู่เลย นะครับนี่ครับเคาะแล้วนะครับ โอ้โห เด้งมากกว่าเดิมอีกครับอันนี้เคาะผิดทางนะครับ <laughs> ก็ให้มันเด้งเยอะๆมันจะได้ชัดนะครับนี่ อ่าฝั่งนี้นะครับสูง สูงนะครับอ่ะเราเคาะฝั่งต่ำสิครับ อืมอืม สองทีนะครับเมื่อกี้เราเคาะไปสองทีมันเด้งเด้งมากกว่าเดิมอันนี้ดูเราเคาะกลับมานะครับ เคาะกลับมาสองทีแต่แรงกว่าเดิมดู นะครับ นิ่งแบบว่า นิ่งสุดๆอ่ะเห็นไหม เนี่ยอันนี้แค่กระดกหน่อยเดียวนะ เข็มก็กระดิกแล้วนะครับแค่กระดกนิดเดียวเห็นไหม อันนี้เราหมุนเลย นะครับ หมุนปล่อยไปเลย นิ่งมากนะครับตัวนี้ตั้งไวแป๊บเดียวเสร็จนะครับเนี่ย ข้อเหวี่ยงมันก็เป็นบางตัวนะครับ อันนี้เดี๋ยวดูยกออกนะครับอ่าเข็มก็ทำงานนะครับ อ่าเข็มทำงานอยู่นะครับนี่ดันอยู่นะครับ อ่าดูใหม่อีกหนึ่งรอบ นะครับ ก็ยกออกดูเข็มนะครับเข็มทำงาน อ่านะครับ ก็เสร็จแล้วตัวนี้นะครับอ่าดูขวาอีกหนึ่งรอบนะครับ เป็นไงบ้างครับ สองตัวเลยนะครับ วิธีการตั้งศูนย์นะครับข้อเหวี่ยงนะครับ ตัวนี้ก็ลูกค้าเป็นช่างนะครับ ช่างสั่งไปใส่ ให้ลูกค้านะครับทีละสองตัวสองตัวสองตัว นะครับเพราะว่าดันแช่ยาวๆแล้วมันแรงมันแรงดีนะครับช่วงชักมากกว่าเดิมมิลนึงตัวนี้เปลี่ยนก้านเป็น หนึ่งร้อยสิบ ไอ ให้แล้วนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นคลิปการตั้งข้อเหวี่ยงนะครับ แบบไม่ตัดต่อแบบเต็มนะครับแบบเคาะให้ดูเลยนะครับ คือว่าง่ายๆทำลงไปให้ดูเนี่ยเพื่อนๆเหมือนกับมานั่งดูอยู่ข้างๆเลยนะครับถ้าไม่พอใจตรงไหนไม่ทันกอดูกอกลับกอกลับกอกลับนะครับ ดูมันทุกวันนะครับยี่สิบเอ็ดวันนะครับยังไงก็เป็นยังไงก็เก่งนะครับถ้าให้ดีก็ลองเคาะด้วยนะครับ แรงในการเคาะสำคัญนะครับสมมุติว่าเรายื่นมาเมตรหนึ่งเคาะไปตึ้งทีนึงเนี่ย มันไปเกินนะครับเราจะเคาะกลับกลับมาครึ่งหนึ่งนะก็ลองง้างสักครึ่งเมตรเคาะด้วยแรงเท่าเดิมนะครับหัดเคาะทุกวันนะครับจะได้เก่งนะครับแบบนี้ นะครับอันนี้ก็พร้อมส่งลูกค้าแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปอย่างอีกหลายสิบตัวเลยนะครับรออยู่นะครับห้ามิลก้านสองจังหวะทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดถูกใจกด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ